ฮะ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 
Down.
ฮะ เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
Enemy ultimate.
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ Elandorr จัดไป หมา carry เนี่ย carry ล้วงยากเนี่ยเล่นไงน่าจะไม่รู้อะรู้สึกเล่นยากตัวนี้
In 5 seconds.
ต้องดูผีเสื้อดีๆอะ ผีเสื้อ
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ตัวนี้ ปล่อยรอบๆตรงนี้วาร์ปอันนี้ผลัก
Has not respawned. Rally! Keep an eye on the enemy Sage Golem.
แล้วก็ตีปกติ3ที ระเบิดทีหนึ่ง
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
โอ้โหเดี๋ยวทำไมมาเยอะจัง โอ้เยอะ ทำไมแครี่2เลยเอาโอ้ยเกือบโดน
First blood! An enemy has been defeated.
โอ้ย ตัวอันตราย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตอดไปเรื่อยๆโอ้โดนตอดเอง เพื่อนไม่ไหว
Time will ease the pain,
อย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ไหว
but will not heal the
เฮ้ย
You have been defeated.
เผลอกดซ้ำแล้วมันวาร์ปกลับ อย่ากดรัวอย่ากดรัวจำไว้
The forest is my friend.
อะไรเนี่ย นึก ค่อยๆนึกค่อยๆนึก สติอ่ะสติ <laughs> ปิ้ว
The forest has everything you will ever need.
สติ กลับมาแล้วไม่ต้องห่วง ปิ้ว ถ้าวาร์ปเราจะตี2ที วาร์ปกลับก็ตี2ที
An ally has been defeated.
อุ้ย อีกแล้วนะ
An ally has been defeated.
อีก แล้วนะอีกแล้วนะ นะ โดนอีก โดนอีกแล้วนะ ฮะ ฮะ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  ฮะ
You have been defeated.
ตายมันก็เกือบตายแบท
Defeated.
มาตีมาแล้วเอนสุก็มาเหอะ เอลสุเอนสุงงเลย
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ เอลสุ นี่กันละจ้า ฮะฮะ งงเหรอจ๊ะงงเหรองงเหรองงเหรอเจ็บเหมือนกันเจ็บเหมือนกัน
Your tower has been destroyed.
คือ
Everything is worth cherishing.
หลบ โอ้ย โอ้ย เอลสูยังอยู่
Enemy ultimate!
เฮ้ยหาอย่างเนี้ยสวยโอ้โหโดนเจ็บ เดี๋ยวเราต้องหานี่ก่อน
Sow the seeds of happiness
ฮ่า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 ไม่โดนหรอก
and harvest joy.
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าช่วยด้วยสิเพื่อนมาหน่อย โคตรเยอะโคตรอันตราย โคตรอันตราย โอ้โหทำไมล่างบวกกันจัง
Everything is worth cherishing.
กลับเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหแต่ละคนต่างเล่นตัวที่อยากเล่นกัน <laughs> ปั่นป่วนจริงๆเราด้วยเพื่อน
Retreat!
มาแล้ว
Shut down!
The queen.
เฮ้ยตึ๊ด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 จับ
Defeated an enemy!
อะไรปิ้วปิ้วจับ ปิ้วปิ้ว ใครอยู่บนเมื่อกี้เอลสุเหรอ ตายแน่ เรามีพวกเต็ม โอ้ เฮ้ยผักผักผัก
An enemy has been defeated.
เปิดผีเสื้อเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีเสื้อหาย กดกลับไม่ทันตายไม่ตาย ตาย
You have been defeated.
เกิดใหม่เลย
Long time.
ผีเสื้อจะมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้ากดแล้ว ผีเสื้อยังอยู่ skill ก็เป็น skill เฉยๆ นี่ อย่างนี้นี่เอง มาเรียนรู้เรียนรู้
Time Will ease the pain, but will not heal the wound.
เฮ้ยไม่มาเหรอไม่มาเหรอ ฮะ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 
Down.
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่กลับมันกลับไม่ได้ แตก โอ้โดนดึง
You have been defeated.
ไม่น่าเล่น
Your tower has been destroyed.
ไหนฮะ
Your tower has been destroyed.
ตึ๊ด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 
Slumbers because of a child's innocent curiosity.
ตีเร็วหมดแล้ว ตึ๊ด ตึ๊ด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  ฮะฮะเอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ
Enemy ultimate.
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยโดนตันพอดีโอ้
Down.
บ้านะ ทำไมโดนตันนะ ลาวิวก็มาเพิ่งเห็นเนี่ย
The forest is my friend.
Your tower has been destroyed.
มีแต่คนเอาเกิดใหม่มา โอ้เอลซู เอลซูอยู่ในพุ่ม
Enemy onslaught.
เพื่อนอยู่ไหนมา แล้ว
Time will ease the pain,
ตัวอะไรอะเอนโซ
but will not heal the wound.
เอาโดนผลักกันหมด แอมขัน
Sow the seeds of happiness
เอาตีมังกรแบบนี้
and harvest.
มาเลยดีลัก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 ไม่เห็นเหรอ
Defeated.
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอใครอยู่ข้างหลังนะไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอโอ้โห
Kill.
งงเลยเกิด ใหม่ไหม
You have been defeated.
เอามา
Enemy triple kill.
ลาวิวงั้นเหรอ มาเลย ไปไปไปบวก
Enemy bloodbath.
เอา เออ
Enemy double kill.
มันตีไกลกว่าเหรอ ลาวิวเกิดมา
Enemy ultimate.
โอ้ยแตกกันอีกหนึ่ง ตียังไม่ถึงครับโอ้โห ดีหลักอย่างแรงเลย
The forest has everything you will ever need.
เราไม่มีดูดเลือดเลย เดี๋ยวต้องออก อ๋อ ตรงนี้อะไร
Enemy legendary.
ถอยเพื่อนถอย
Time will ease the pain.
Enemy onslaught.
Will not heal the wound.
ตึด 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 กลับ เฮ้ย เกือบครึ่งหลอดนะ
Enemy legendary.
มาที่เรียวหมาคุง
The forest has
เรียวหมาคุง โอ้โห โดนอะไรเนี่ยเอลซู
Enemy legendary. Your tower has been destroyed.
เอลสูเกินไปนะพ่อ เอ้ โอ้โห การเน็ก อย่างนี้ไม่ดีหรอก ขอลาออก
Enemy legendary.
เอือเละหมด
An enemy has been defeated.
ไม่นะ
An ally has been defeated.
ตึด ตึด ตึดตึด
Enemy double kill.
ตึดตึด ตึด ตึด ตึดตึด โคตรรัว เจีย จบอีกหนึ่งตัว
Defeat.
โอ้ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัวนี้ ตัวนี้ไม่น่าไหวนะเนี่ย ต่อไปตัวอะไรดีนะ